Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ได้
เฮ้ยแต่อย่าให้ถามให้ spoil เยอะแล้วกัน
เออเออ
เอ้าเอ้าทำไมอ่ะ
แต่ดูไม่แต่ไม่แต่ดูเหมือนโฟร์ตั้งใจจะมาเล่าให้พี่ฟัง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะมองกลางมองกลางก่อน
อยากเล่าเล่าเล่าให้ฟัง
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับเจมีไนน์นะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
เออไม่พูดเต็มๆเลย
ครับผม <laughs> สวัสดีครับโฟร์ทนะครับรับบทเป็นมิวครับ
เออมันยังไง
อ่ะเป็นไงบ้างที่ผ่านมามันรู้สึกยังไงบ้างกับความกดดันหนึ่งปีกับการที่แถลงปีที่แล้วจนวันนี้ได้พูดหนึ่งปีผ่านไป
ครับผมก็ที่จริงที่จริงปีที่แล้วยังไม่รู้นะว่าว่าใครใครจะได้เล่น
ใช่ปีที่แล้วยังไม่รู้
มองกลางลูก
เราก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจับตามองอย่างเงี้ย ไอไอไม่ใช่ไอขอโทษเลยหมายถึงว่าเรื่องเรื่องละครเวทีเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็บอกพี่ถาเลยผมบอกพี่ถาเลยพี่ถาผมขอไป cast ได้ไหมอะไรเงี้ยผมผมอยากเล่นมากเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ถาก็เงียบไปสักพักหนึ่ง
อ๋อ
เงียบ
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ้าวซวยแล้วอาจจะแบบว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนตอนนั้นไปญี่ปุ่นครับแล้วแล้วแล้วเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันไป
อันอันทริปเดียวกันที่เราไปวะ
ใช่ใช่ทริปเดียวกันที่เราไปแล้วพี่ถาก็บอกพูดเลยบอกว่าเฮ้ยโฟร์ท เดี๋ยวจะได้เล่นรักแห่งสยามนะผมแบบ
โอ้
แล้วผมก็แม่มาพอดีแล้วผมก็ไปพูดกับแม่ว่าเฮ้ยแม่ผมจะเล่นรักแห่งสยามแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ่ะหมายว่าที่เขาเขามีขึ้นว่าเป็นเจมีไนน์โฟร์ทนี่คือหลุดมาจากโฟร์ทเหรอ
อะไรครับไม่ไม่ไม่
แซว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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็คือตอนนั้นก็คือไปบอกแม่เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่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 ก็ไปบอกแม่ผมว่าดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
เจมเจมอะคะ
ครับผม
เจมตอนที่รู้ว่าไปว่าได้มาเล่นเรื่องนี้
เออก็ก็จริงๆน่าจะช่วงเวลาใกล้ๆกันนะเพราะว่าตอนนั้น
ใช่ใช่
คืออ่ะด้วยด้วยความที่โฟร์โฟร์น่าจะเข้าไปคุยก่อนนะครับผม
อ่า
แล้วพี่ถาก็เรียกว่าอะไรเหมือนจะมาถามผมต่อว่าเอออยากอยากเล่นรักแห่งสยามไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าที่เป็น musical ใช่ไหมครับผมอยากอยากอยากลองดูนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอเคได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองไปเดี๋ยวลองให้พี่ออฟไป work ดูว่าอะไรยังไงจะเข้ากับใครได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็ถือว่าเป็นการ cast อะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นการคัดเรื่องในใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี กันเข้ามาครับผม
ไม่งั้นไม่ถามกระบวนการ cast ละครทีวีมันไอ้ยละครเวทีมันเป็นยังไง
ละครเวทีมันต่าง
ละครทีวีเลยเหรอ
เว
เว เออเวที
แหมพูดเยอะเลยนะ
คือคือเราก็รู้ในฝั่งเราว่าเออเราจะได้ เล่นเล่นบทนี้อะไรเงี้ยแล้วแล้ว จากวันที่พี่ถาบอกกับวันที่ที่ที่ได้มาทำจริงๆคือนานมากเลยนะเราก็รู้สึกว่าเอ้าหรือว่าไม่ใช่พวกเรา
ได้มาทำจริงๆ ตกลงใช่เราหรือเปล่า
อ๋อหรือเปลี่ยน
วะอะไรเงี้ย ใช่แล้วเห็นชาวเน็ตบอกว่าเอ้ยจะเป็นคนนี้คนนี้เฮ้ย หรือว่าไม่ใช่วะ
ใจแป้วใจแป้ว
หรือว่าเขาเปลี่ยนตัวแล้วอะไรเงี้ยเออใช่ก็ประมาณนั้น
อ่า อาจจะไปถามแม่เรามาเพราะแม่เราเป็นพยานในตอนนั้น
พี่ถา
อะไรครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าไปบอกแม่มาแล้วว่าเราได้เล่น
ใช่ใช่ไปบอกแม่มาใช่
เออ
แล้วตอนที่ใจแป้วได้บอกแม่ไหมว่าเอ้ยหรือว่าเขาเปลี่ยน
อะไรครับ ก็ไม่ผมไม่ก็รู้ไงก็แบบว่าไม่ได้ confirm ตัวเองไงแต่พอเพิ่งแบบเออมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเช็คคิวซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าได้คุยได้คุยกับเจมส์บ้างตอนที่แบบว่าช่วงเวลาที่ใจแป้วว่าเอ๊ะหรือว่า
ไม่งั้นพี่ถาม
จะเป็นเราจริง
มันนานเอออะไรเงี้ย
ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือผมยังไม่ไม่ได้คุยนะเพราะว่าเขาเขาบอกผมคนเดียวไงผมก็ไม่รู้เลยว่า
คือคือคุยแยกครับไม่ได้คุยด้วยกัน
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
อ้าวยังไม่รู้หรอกว่าต้องเล่น
อ๋อต่างคนไม่รู้จะเล่นด้วยกัน
ไม่รู้ว่าต้องเล่นด้วยกันใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไม่รู้ว่าต้องมาคู่กันเหรอ
จริงเหรอ
จริงๆไม่รู้ไม่รู้จริง
ใช่
คือเขาไม่ได้บอกบอกว่าเอ้ยโฟร์ทเนี่ยได้กับเจมส์นะเออ
เออมันไม่ใช่อัตโนมัติหรอกสมมติถ้าได้ต้องโฟร์เป็น
<laughs>
ๆก็มีคิดไนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ไม่กล้าแบบว่าบอกว่า เอ้ย จะชัวร์ว่าจะได้เล่นกับเจมีไนน์อะไร
อ๋อก็คือเราก็ต้องเก็บเป็นความลับก็ไม่กล้าคุยกับเขาว่าใช่
ใช่
ไม่คือจริงๆอ่ะมันคือเขาไม่ได้
หรือเปล่า
fix ในความเป็นแบบเป็นคู่ไง
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ต้องเป็นอ๋อต้องเป็นเจมีไนน์โฟร์ท
ใช่เพราะว่าเป็นละครเวทีมันไม่ได้เป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือเขาไม่ได้ fix แล้วคือเหมือนเขาก็คุยแยกกับเราสองคนนี่แหละแล้วเราผมก็ไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งที่ต้องเล่นเนี่ย คือเป็นโฟร์ทหรือเปล่า
อ่า
แล้วผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอ่ะได้เล่นเป็นตัวละครไหนเป็นโต้งหรือเป็นมิว
อ๋อ
อ๋อคือเขาบอกแค่ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้แต่ตอนแรกเขาไม่ได้บอกอะไร
ใช่ เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลอง work ให้ลองลอง work ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาคัดเรื่องมาเป็นยังไงเดี๋ยวเขาบอกอีกทีอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่โฟร์ทพูดนี่แหละครับว่าห่างมานานมากๆจนกว่า
อืม
<laughs> จนกว่าเขาจะบอกว่าเออเดี๋ยวเรามาทำกันนะมันก็เลยแบบเออมันก็ก็มีแบบเอ้ยใช่เราหรือเปล่า
แป้วมาแป้วมา
อย่างโฟนเขาบอกว่าเขามีช่วงเวลาใจแป้ว
นะ
เออเพราะว่ามีเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะที่ใน
เจมมีไหม ที่
คือจริง
ชาวเน็ต
ที่ไม่ส่อง
เออ
ๆคือจริงๆคนที่แบบคนที่สามารถทำได้มีเยอะแยะมากมายเลยมีแบบอ่ะคนที่แสดงได้คนที่ร้องเพลงได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เอาแป้วๆเหมือนกัน
<laughs> เออเออใช่
มันมันนานเหรอ จากญี่ปุ่นถึงตอนนี้มันห่างกันเยอะไหม
เกือบปีเลยครับเกือบปีเลย
นานนาน
อืมอ้าวพี่
ว่าปลายปีที่แล้วมั้งจำไม่จำไม่
เออพี่ถามในวันที่ไปต้อง cast ใช่ไหมหมายถึงต้องไปเวิร์กช็อปเขาให้ทำเราทำอะไร
เวิร์กช็อปแบบก็เนี่ยแหละก็มันเป็นมาเป็นตัวละครแล้วก็มาเคลียร์ว่าเอ่อละครเวทีเล่นอย่างนี้นะเหมือนมันก็เหมือนสอนแหละเหมือนเข้าคอร์สย่อมๆเนี่ย
อืม
แบบด้วยเวลาอันจำกัดอะไรเงี้ยเพราะว่าจะเขาบอกว่าจะให้มาโชว์งานนี้
อืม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 
ก็ก็เข้าคอร์สย่อมๆว่าละครเวทีควรทำ
อืมอะไรอย่างเจมส์อ่ะ
ก็เรียนรู้
เหมือนกันครับผม
ยากไหมกว่าเล่นซีรีส์
ยากกว่าเล่นซีรีส์ไหมเหรอโอ้ยากกว่าเยอะเลยครับผมอาจจะเป็นความเป็นศาสตร์ศาสตร์คนละว้าย <laughs> โทษนะ เป็นศาสตร์คนละศาสตร์แล้วกันนะครับเออใช่ก็จะเป็นการแสดงคนละศาสตร์กันแล้วก็เป็นการร้องเพลงคนละแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือคือมันเป็นอะไรที่ใหม่หมดเลยที่เราจะต้อง work ใหม่หมดเลยเหมือนเราต้องเริ่มเริ่มสตาร์ทที่ศูนย์ แบบมันมันก็เลยถือว่าเป็นเป็นความท้าทายของเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็เป็นความท้าทายของผมว่าเอ่อทางพี่ออฟด้วยเพราะว่าพี่ออฟก็ทำ musical ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก ซึ่งมันละครเวทีศาสตร์เนี้ยมันมียากอีกอย่างหนึ่งคือมันสด
ใช่ใช่มันสด
ใช่มันสดแล้วมันคือแบบไม่มีเออมันเทคไม่ได้อ่ะกังวลไหมอ่ะเพราะมันหมายถึงว่าโอ้โหคุณ
มัน take ไม่ได้มัน take ไม่ได้
ผิดไม่ได้
ต้องจำทุกเบอร์
อ่ะมากนะ พูดพูดมากนะ
เออ
ว่า
<laughs>
พี่ขอโทษ
โฟร์ โฟร์ยังโฟร์ยังไม่ได้เริ่มโฟร์หน้าโฟร์ไปแล้วปกติโฟร์ต้อง
บอสยังไม่ได้เลิก บอสพี่ขอโทษ เฮ้ยบอส
โฟร์เป็นคนไทยโฟร์พูด
มาก
ไม่ได้เออ
ได้อยู่แต่เนี้ยตอนนี้โฟร์แบบ
มากเลยอะแบบคือร้องเพลงคอนเสิร์ตเนี่ยเรายังไม่ต้องร้องได้เพราะว่าเออ เฮ้ยอ่ะ
อ่ะมันมี
แฟน
อยู่
เออ
คลับ
เฉยๆก็เออเออแต่ว่าอันเนี้ยคือมัน
นะช่วยกันเออ
มาให้คนดูไปช่วยไม่ได้นะ
ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่กำลังพูด
อ่า
ผ่านเพลงอยู่อะไร
เออ
อ่า
เงี้ยแล้วก็แล้วก็กังวลมาก
อ่า
กังวลมากครับแล้วก็นั่นแหละแต่ว่าก็พยายามแบบซ้อมให้มันเข้าเนื้อที่สุด
หรือหรือจะมีการบอกช่วยมิวหน่อย
ไม่ได้เลยไม่
ไม่มีไหมมีสกิดเจมส์เอ๊ะเจมส์พูดพูดประโยคนี้ให้อะไร
ทุกคนช่วยกัน
ไม่ได้มัน คือมัน
ช่วยตรงหน่อย
ไม่คือมันไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยคือหนึ่งร้อยแบบ
เออ
คือ airtime หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องโฟกัสที่ตัวละครเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าเรามาร้องกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่งั้นพี่ถามเลยพอมันเล่นละครเวทีมันต้องอยู่กับมันหลายเดือนตารางงานของเรามันจะยังไงอ่ะ
ล็อกคิวไว้แล้วครับล็อกคิวแบบสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเลยครับ
อืม
ใช่
อ่ะแล้วแต่คนต้องเพิ่ม skill ตรงไหน
แต่ว่าก็รับงานตามตามปกตินะ
ใช่ใช่ติดต่องานได้นะครับทุกคน
ได้ปกติ
ติดต่องานได้รับ
ลองลองมาก่อนลองมาก่อน
อ๋อลืมไปนี่เจมไปให้สัมภาษณ์ไง
ว่า
ผ่อนบ้านหมดแล้ว
อ๋อก็
อ๋อใช่
อ๋อ
เลยแบบไปนี่แล้วเหรอ
ใช่
ฮะเปลี่ยนเรื่องกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เอาพี่พี่มองหน้าเจมพี่นึกได้เลยเอาเรื่องกับเออเอาเรื่องมันไม่มีกระทบคิวกับสุขภาพเราใช่ไหม
อะไรนะครับ
ฮะ
กระทบคิวกับสุขภาพเราเอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเรื่องบ้าน
ผ่อนบ้านกับสุขภาพ
ไม่ใช่แค่แซวเมื่อกี้เขาแค่
อ๋อโอเค
เออ
แซว
โอเคโอเค
เรื่องคิวกับเรื่องสุขภาพเรามันกระทบไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
คือไม่ได้ซ้อมทั้งวันทั้งคืนหรอกก็แบบว่าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบต่อเลย
ก็หลายวันแล้วล่ะ
ไม่ก็ซ้อมไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับเพราะพี่ออฟก็คือคือคือพี่ออฟเป็นคนแบบเข้มในการไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามงานที่ผมเคยร่วมงานกับพี่ออฟคือเข้มในการแสดงมากคือถ้าไม่ได้คือเขาไม่ปล่อยผ่านสักนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วง แบบ first priority เลยก็คือแบบจะเป็นห่วงสุขภาพแล้วห่วงแบบว่าเออตัวพวกเราสองคนอะว่าเออตอนนี้เราก็เป็นยังไงเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องทำ
อ่าจะไหว
อืม
แต่ว่าเออด้วยด้วยพวกเราสองคนบอกว่าพี่ออฟพร้อมลุยเหนื่อยแค่ไหนก็พร้อมลุย
แต่สิ่งที่เราต้องไปเพิ่มคือเรื่องอะไรเพราะว่ามันเป็น
ทุกเรื่องครับ
การแสดง skill ด้านไหนที่เราต้อง
จริงๆเพราะจริงๆเพราะมันคนละแบบกันเลยอ่ะแบบอ่ะการแสดงก็คนละแบบร้องเพลงอย่างที่เคยร้องมาก็ร้องไม่ได้นะแบบร้องว่า
เออ
อาร์ แอนด์ บี ป๊อปป๊อปอะไรเงี้ย
คือคือดนตรีทำนอง
มันมันคนละ way กันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพัฒนาทุกทุกด้านแหละครับผมเออถ้าให้พูดตรงๆนะ
แต่แต่คุณเคยซ้อมไงในคอนเสิร์ตเอยใน
ละครเวทีมันก็มีบ้าง
ซีรีส์เออเธอก็มีแบบ
หรือเป็นคนละเรื่องเลย
มัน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 สดไงอันนั้นมันยังแบบเอาพูดตรงๆมันก็คัดแล้วก็เทคใหม่
อ่า
พวกในละครเวทีในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าอ่า
ใช่ครับใช่
My Love Mix Up อะไรนั่นน่ะ
มันดูโฟร์กังวลเรื่องการคำว่าสดเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่คือก็แบบ คือจะแบบจะร่าเริงไปเลยก็ไม่แบบไม่ได้ร่าเริงเพราะว่ามันแบบมันมันเครียดนะมันกดดันเพราะว่า
อ่า
ก็ไม่อยากอยากทำให้มันดีที่สุดแหละไม่อยากอยากให้แฟนๆเขาแบบ
อ่า
แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยแฟนๆรักแห่งสยาม
เออมันกดดัน
เออเออ
ด้วยความที่มันเป็นตำนานแล้วด้วยความ
กดดันมากนะเพราะว่ามันแบบ เออมันก็เหมือนแบบโหมันเป็น ในตำนานเนี่ยมันอยู่บนหิ้งอ่ะเราก็แบบได้รับเกียรติจากบนหิ้งมาได้รับแสดงอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
อ่าอ่าเข้าใจ อืม
พี่เจมส์เคยดูไหมรักแห่งสยาม
ดูครับจริงๆเออก็ได้ทำการบ้านกันก็ดูกันครับผมดูกันมา
แล้ว
ไม่งั้นพี่ถามว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนเวลาเราดูพอเราเราอาจจะเกิดไม่ทันไม่ทันใช่ไหม
<laughs>
เสน่ห์ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่หมายถึงเสน่ห์เสน่ห์ในเรื่องนั้นเหรอครับ
เสน่ห์ตรงนี้ อ๋อ
ใช่
โอ้
อ๋อ
โห
ก็รู้ว่าถามเรื่องละครเวทีเรื่องที่
โอ้โห
อ๋อเสน่ห์ตรง
ผมเล่น
ไม่เสน่ห์
ไหน
ไม่
พอเราดูเสร็จแล้วปุ๊บรู้สึกว่าอุ๊ยมันดูน่าหลงใหลทำไมมันถึงเป็นตำนานมันถึงต้องกลับมาทำใหม่ในเวอร์ชันหนึ่ง
ถึง โอ้โห โอเคโฟร์มีเสน่ห์ลูกเออ
พี่ก็ไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้
เออพี่ไม่เถียงอ่ะโอ้โห
เออเออ
เออเออพอเราได้ดูเราได้ดูเราคิดว่าเอ้ยทำไมคนถึงชื่นชอบเราพอเราได้ดู
เสน่ห์อยู่ตรงไหน
ผมว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆด้วยแหละเพราะว่าอย่างเหมือนพี่ออฟเล่ามาเออ
มันคือไม่มันคืออะไรมันคือแบบว่า เอาพูดตรงๆคือวายเรื่องแรกของประเทศไทยนะถ้าถ้าถ้าจำไม่
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ผิดใช่ไหมซึ่งแบบว่าตอนนั้นแบบเอ้ยมันคืออะไรใหม่ๆที่แบบว่าเออทุกคนจับตามอง
ใช่
มันคือวายเรื่องแรกอะ
อืมอืมอืม
เราเป็นแบบว่ารุ่นน้องซีรีส์วายอะ
รุ่นน้องอ่ะ
หลานหลานแล้วนะ
อะไรครับ
รุ่นหลานเลยเหรอ
รุ่นหลานใช่
รุ่นหลาน
โอ้โหหลานหลานเลยเหรอ
ใช่
ใช่เพราะว่าเรา
หลานแห่ง
ผม
สยามเสร็จแล้วก็จะมาร้อยแปด
สยาม
ผมต้องเรียกพี่โอว่าอะไรล่ะ
พันเก้า
<laughs> ต้องเรียกพี่โอว่าพี่โอสิ ไม่ได้ขนาดหลานหรอก
ทุกคนก็เรียกพี่โอแม้พี่โอจะสามสิบกว่าทุกคนก็เรียกพี่โอ
พี่โอ แต่พี่โอพี่โอหล่อมาก
เอ
พี่โอหล่อมาก
อได้ได้มีไปไปบอกเขาไหมหรือทักไป
ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกครับ <laughs> อ่ะแต่ถ้าอ่ะถ้าฝากถึงพี่โอได้
ไปบอกเดี๋ยวถ้าเจอถ้าเจอเจอพี่โอกับพี่ เออ
ฝากถึงพี่โอได้ตอนตอนเด็กๆที่ผมเคยเจอพี่โอนะตอนนั้นแบบผมก็เออเขินๆอายๆนะครับผมตอนนี้ก็ยังเขินๆอายๆอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมได้เอ่อรับบทต่อจากพี่พี่โอนะครับผมเอ่อให้บุญผมด้วยครับ
ให้คุณ
ให้บุญ
ให้ให้คุณเลยเหรอพี่เจมส์
ให้บุญ
<laughs> ใช่ใช่ให้บุญนะแล้วก็เอ่อเอ่อผมจะทำอย่างเต็มที่นะครับพี่โอครับ
ถ้าเจอเออ
เออ
เออถ้าเจอถ้าเจอจะเดินไปแนะนำตัวกับพี่โอเลย
อ่ะพี่
สวัสดีครับเอ่อพี่โอครับผมเจมีไนน์นะครับเป็นโต้ง
ไหม
number two ครับผม
โอ้
พี่โฟนล่ะครับ
ครับผม
พี่จะไปบอกพี่พีทว่าอะไร
ไม่เป็นไร
ผมมีเสน่ห์ครับพี่
ไม่ไม่ใช่
ต้องมีเสน่ห์ครับ
เฮ้ยเดินออกจะเดินไปบอกเขาไป
ก็ ก็ที่ที่พี่พูดแถลงไปไม่ชัด
ใครอ่ะใครใครเอาสวัสดีครับพี่ผมเอาไม่ใช่ไม่ใช่ปะ
ไม่เมื่อกี้เรายังชี้ตัวเองว่าผมมีเสน่ห์
ไม่ผมแซวหยอกเล่น
อ๋อผ่อนคลาย relax แล้วได้
เออ
เลยเหรอ
เออ
ฮะ
เลยเหรอ
อะไรครับหยอกเล่น
อ่าถ้าถ้าสมมติ
ใช่ใช่
เอาเป็นมิวยากมา
เจอพี่พีทเออ
อันนี้ตีความมิวเป็นไงบ้างเพราะว่าในเรื่องเขานิ่งมากเขาแบบต้องเก็บความรู้สึก
ใช่ใช่ใช่แรกๆคือแบบว่ายังหาทางไม่ถูกเพราะว่าก็ไม่รู้จะเป็นแบบมิวยังไงเพราะว่าพี่ออฟบอกว่าต้องต้องเป็นแบบว่าเขิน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 อายๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็เป็นคนร่าเริง
อ่า อ่าใช่ใช่มันคนละขั้ว
ใช่แต่ว่าพี่ออฟก็บอกว่าอยากให้เป็นเขินเขินอายๆแต่เวอร์ชันร่าเริงเพราะว่าอยากให้เหมาะกับ
อ่าอ่า
musical แล้วผมก็แบบเอ้ยยังไงวะ
เขินเขินร่าเริง โจทย์ยากนะเขินเขินได้
ใช่ คือคือจะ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 แบบว่าเขินเขินอายๆเงียบๆก็ไม่ได้แต่ว่าก็ต้องแสดงออกให้คนเห็นอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เออยากกำลังหาตัวละครอยู่อะไรเงี้ยพอเออถ้าได้ซ้อมอะไรจะดีขึ้น
เออ อ่าแสดงว่า แสดงว่าโฟร์ยืนยันว่าบัตรพันสองได้เห็นเขินๆอายๆแต่ร่าเริง
บัตรพันสอง
ไม่หลังสุดไงบัตรหลังสุดไงเขา
แซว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 
อ๋อหลังสุดพันสองร้อยบาทเหรอ
จะได้เห็น เออประมาณนั้นไงสมมติไว้ก่อนสมมติไว้ก่อนไม่ได้
พี่รู้ได้ไง
เอางี้แถวหลังสุดจะได้เห็น
เออแถวหลังสุดนะหมายถึง
เออ
โอ้ถ้างั้นคุ้มมากเลยนะเพราะ
เออ
เขาจะได้เห็นไงเขินๆอายๆแต่ร่าเริง
บัตรคอน บัตรคอนเสิร์ตถือว่าแพงเลยนะ พันสอง
เออ
ใช่อะไรนะยังไงนะครับ
ไม่ไงเราเราจะเล่นจนไปถึงผู้ชมแบบ
เออ
เคย
แถว
คน
เห็นแบบ
หลังเลย
ดูแถวหลังสุดเขารู้สึกว่าเอ้ย
เออ
ไม่เล่นข้างหน้าดิจะไปเล่นข้างหลังทำไมอ่ะ
โฟร์เล่นถึง
ไม่
คนด
ละครเวที
คนดูแถ
ู
เขาต้องเล่นไปถึงนู่น
วหลัง คนดูแถวหลังแล้วเขาเห็นโค้ชเล่นอยู่หน้าเวทีอะลูก
เจมเจมมาช่วยพี่หน่อย เจมมาช่วยพี่หน่อย
บัตรเล่นใหญ่อะไรเงี้ยเหรอ
เออแถวแถวหลังสุดที่เขาจองมา
ก็ต้องถึงสิเพราะว่าฮอลมันไม่ได้ใหญ่แบบโอ้โหสเกลใช่ป่ะ
รัชดาลัยนะ
อ๋อเดี๋ยวใหญ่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 
รัชดาลัยเดี๋ยวแป๊บ
ใช่
แต่ว่า
ใหญ่อะ
นึงนะพี่โฟร์ทเคยดูละครเวทีปะ
เคยเคยเรื่องฟ้าจรด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายถึงว่าแบบคือเคยเคยดูละครเวที
คำถามแรงมาก คำถามแรงมาก
เคยเรื่องฟ้าจรดทรายไงที่ผมไปดูอ่ะ
ใช่ไหม เออ
ก็ใช่ไง
เออซึ่งพี่โฟร์ทรู้ไหมว่ามันมีแบบ
ที่
ชั้นสอง
เออมีชั้นสองมีชั้นที่
เออเขาอาจจะรู้สึกว่า
อ๋อผมได้อยู่ชั้นล่างเหรอพี่
ไกลๆอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าสมมติอ่ะ
ลอง ลองนะ
โฟร์อธิบายพี่อยู่แถวหลังสุดพี่เห็นอุ้ยคนเกิดได้อายแบบร่าเริงเป็นยังไงเออพี่ได้เห็นไหมหลัง
พี่อยากต้องการความ
อ๋อเห็น
ๆเออเนี่ย
เออ
ไม่ต้องเล่นให้เห็นไงเพราะ
เออ
ก็นั่นไง
เพราะว่า
ก็ใช่ไง
คำถามมันคืออันนี้
ไม่ถ้าถ้าไปเล่นแบบก็มันจะไม่เห็นไงมันต้องเล่นให้ใหญ่ๆ
เออก็คือแปลว่าเราจะเล่นแบบใหญ่
ละครเวที
เออ
เท่าให้เห็นได้
ต้องอยู่ต้องอยู่จนจบไหมต้องอยู่จนจบไหม
คุณเหนื่อยใจกับผมทำไมอ่ะ
เจมส์ช่วยพี่ด้วย
ไม่เป็นไรปล่อยผ่านเรื่องนี้เถอะ
มาเรื่องว่าเจม
ก็ถือว่าเห็นแล้วกันถือว่าเห็น
อ่า
เต็มที่แน่นอนเห็นหนึ่งข้างหลังสุดแน่นอน
อ่าได้ดูได้ดูประมาณเท่าไหร่
เห็น เออก็เห็นสิทำไมจะไม่เห็นล่ะ
เออ
อ่ะ
เออแต่ประมาณเท่าไหร่ประมาณเอ้ยได้ดูประมาณเท่าไหร่
อะไรครับ
พอดูประมาณเท่าไหร่
อ่ะคำใบ้นะ ดูจากชุดของพวกเราสองคน
ทำไม
คริสต์มาส
เอ้าไม่รู้เหมือนกัน
คริสต์มาส
มันเป็นลายทางแต่ว่าอาจจะ
แดงกับเขียวอะ
เอาพูดแค่นี้พอพูดแค่นี้พอ
คริสต์มาสเขียวแดง
พูดแค่นี้พอครับผม
เดี๋ยวนะ
ลายทางกับ
อย่าถามเยอะ
คริสต์มาสก็คือวันนี้เอ้ยเดือน
ลายไม่มีเลย
วันนี้วันนี้วันนี้ใช่เดือนหน้าครับใช่ครับ
หน้าแล้วนะ เดือนหน้าแล้วนะ อ๋อเดือนหน้าได้ดูเลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะเจมมีจะฝากไหมลูกนิดนึง
ฝากเพื่อนผมด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
เขามีเสน่ห์ไหม
เออมีครับมีเสน่ห์สุดๆไปเลยครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับเอ่อรักแห่งสยามครับผมก็พวกเราเอ่อได้รับบทเป็นโต้งครับผมแล้วก็มิวนะครับผมก็
ครับ
musical เป็นแบบใหม่แบบสับครับผมก็ฝากทุกคนติดตามดูกันด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะเชิญคุณมีเสน่ห์ค่ะ
ครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อบัตร
เชิญคุณมีเสน่ห์
ครับผมผมจะทำเต็มที่ที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อบัตรตอนไหนผมจะได้คุณจะได้ยินผมหมดได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอน
แล้วก็
ร่าเริงแบบคอนเสิร์ต
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ก็ที่ที่ฝากบ่อยๆแล้วก็ฝากแบบแฟนๆรักแห่งสยามเปิดใจ
อ่า
ลองดูอาจจะเป็น part หนังมาแล้ว อันนี้เป็น part ละครเวทีครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมฝากฝากด้วย
อยาก อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาบนไว้คะ
บนไว้
บนเหรอครับ
เขาบนว่าเขาจะให้ เออว่าถ้าเป็นคู่คุณเขาจะทำนู่นทำนี่
อ๋อ
แก้บนได้เลยครับ
ได้ได้ก็ก็
รอดูนะครับ
เออ
โอเคครับขอบคุณ
โอเค ขอบคุณครับ
เอาครับ
ครับขอบคุณครับ
ใส่รูปก่อนครับ เจมส์โฟสก็อย่ามาหน่อยลูก
เข้าใจสิแล้วจะ
ทำไมเข้าใจ
เป็นการตีความใหม่ๆ
Very good
ทุกคนอย่าเพิ่งมานี่ก่อนพี่เจมส์
ปิโนอาจจะไม่ได้เล่นเล่นกีตาร์แทนเรื่องนี้
พี่เจมส์ครับ พี่เจมส์พี่เจมส์กลับมาก่อนครับอ่ะพี่โฟกลับมาก่อนครับ โอเคครับพี่เจมส์โอ้ครับ โอ้โอ้
เจมส์โฟของของภาพนิ่งกล้องนี้นะ
โอ เคครับครับโอเคครับพอ
ทางนี้ทางนี้ยังไม่ได้เลยทางนี้ยังไม่ได้
เออ
ทางนี้ยังไม่ได้ค่ะวิดีโอ
เออเนี่ย ไปเล่นได้เล่นละครเวทีได้รัชดาลัย
โอเคนะคะ ทุกคนโอเคนะคะ
เล่น เล่นใหญ่รัชดาลัยเนี่ย
โอเคมาพี่เจมส์พี่โฟ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โฟยังดู